เมื่อฉันฝึกมโนมยิทธิ เด็กหญิงอัมพรภูเขา ครูให้ฉันกับเพื่อนฝึกสมาธิเวลาพักตอนบ่าย คุณครูเล่าเรื่องการทำความดีต่างๆ แล้วให้หลับตาทำสมาธิ สักครู่หนึ่งครูก็ถามว่าเห็นใครบ้าง ฉันเห็นหลายคนแต่งชุดแก้วหมด แต่มีอยู่คนหนึ่งตัวใหญ่กว่าใคร และมีแสงออกรอบๆตัวมาก คุณครูบอกว่านั่นคือพระพุทธเจ้า แล้วให้กราบทุกๆคน คุณครูแนะนำให้ฉันรู้จักหลวงปู่ปาน หลวงปู่ฤาษี ท่านปู่ ท่านย่า ท่านแม่ศรี ท่านพาฉันไปดูสวรรค์ชั้นต่างๆ ชั้นพรหม และไปเมืองพระนิพพาน คุณครูถามว่าชอบใจที่ไหนมากที่สุด ฉันตอบว่าชอบพระนิพพาน เพราะดูชั้นต่างๆที่ผ่านมาถึงจะสนุกมาก มีสถานที่ท่องเที่ยว ก็ยังสู้ที่แดนนิพพานไม่ได้ ดูมีความสงบร่มเย็นมีความสุขกายสุขใจมาก ทุกๆท่านบนนี้ก็ใจดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่สีของฉัน สวยงามที่สุดไม่มีใครเท่า และยังเก่งอีกด้วย แม่สีแปลงร่างเป็นเจ้าหญิงก็ได้ เวลาแม่สีแปลงร่างก็จะยืนอยู่บนดอกบัว บางทีแม่สีก็มีไม้วิเศษไว้ปราบผีที่ไม่ดี ส่วนหลวงปู่ฤาษีนั้น บางครั้งก็ใจดี บางครั้งก็ดุฉันเห็นหลวงปู่ดุเทวดาแล้วเสียงดังมาก ฉันตกใจหมดเลย แต่กับฉันหลวงปู่ยังไม่เคยดุ ท่านสั่งสอนให้ฉันนั่งสมาธิและเล่านิทานของจริงให้ฟังสนุกมาก นิทานของหลวงปู่เป็นเรื่องจริง เห็นภาพด้วย ฉันรักหลวงปู่มาก ถึงหลวงปู่จะดุคนอื่นฉันก็ไม่กลัว ฉันจดจำทุกอย่างที่หลวงปู่สอนฉันได้หมด และฉันก็จะทำแต่ความดี เพื่อจะไปอยู่ที่พระนิพพานฉันรักพระนิพพาน แม่ศรีบอกฉันตลอดเวลาว่า อดทนนะลูกนะ ฉันยังจำได้ดี และจะอดทนตามที่แม่ศรีบอก เด็กคนนี้พอใจพระนิพพาน หากผู้อ่านได้อ่านจบแล้ว จะสังเกตได้ว่า เด็กหญิงอัมพรเน้นเรื่องพระนิพพานเป็นพิเศษ ขอย้ำคำว่า ฉันก็จะทำแต่ความดี เพื่อจะไปอยู่ที่พระนิพพาน ฉันรักพระนิพพานคำว่าฉันรักพระนิพพานนี่ไม่ธรรมดาเลย เพราะเป็นอารมณ์เนื่องในคุณธรรมของพระโสดาบัน ถ้าเด็กยังรักษาอารมณ์นี้ไว้ และมีศีลบริสุทธิ์ตลอดชีวิต คงไม่แคล้วจากสิ่งที่ปรารถนาแน่นอน เว้นไว้แต่อะไรรู้ไหม สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือกฎของกรรมที่ทำให้เบี่ยงเบน เพราะถ้าขาดอธิษฐานบารมี กรรมไม่ดีก็ยังสามารถเข้ามาตัดรอนได้ ในตอนนี้ก็ไม่เคยพบเด็กเหล่านี้อีกเลย เขาจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ จะมีความสุขหรือทุกข์ก็ดี แต่ข้อเขียนเหล่านี้ก็ยังเป็นบทเรียนสำหรับคนรุ่นหลังที่จะได้สำเนียกไว้เตือนตนเองเสมอว่า นี่เป็นแค่ฌานโลกีเท่านั้น ดังสังเกตได้ว่าเด็กหญิงอัมพรภูเขาไม่ค่อยเล่าถึงการฝึกเรื่องวิชาการต่างๆ ไม่เหมือนเด็กหญิงสองคนที่เล่าผ่านไปแล้ว คือเด็กหญิงพัชราพรขอดแก้ว ตามที่เล่าไว้ว่า วิชาแรกที่ฉันเรียนจบคือการเรียกเงิน สอนโดยหลวงปู่ปาน วิชาที่สองคือการเรียกของต่างๆ สอนโดยหลวงปู่สด และวิชาที่สามกำลังเรียนอยู่ คือการลอยไปในที่ต่างๆ สอนโดยแม่ศรีกับหลวงปู่ฤาษี วิชาลอยตัวนี้ตอนแรกเรียนกันหลายคน ต่อมาเหลือสามคน คือฉัน เด็กหญิงพัชราพรขอดแก้ว เด็กหญิงสุมาลี เด็กหญิงอัมพร ขณะที่กำลังเรียนอยู่ ฉันลอยได้เป็นคนที่หนึ่ง ครั้งแรกที่ฉันลอยได้ สูงจากพื้นดินประมาณหนึ่งเมตร ลอยขึ้นต้นไม้ที่โรงเรียน เพื่อนๆของฉันตกใจหมด ต่อมาครั้งที่สอง วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ประมาณ แปดโมงเช้า ฉันกำลังเล่นอยู่ในบ้านไม่มีใครเห็น แต่ฉันเห็นแม่สีมาชวนฉันไป และจับมือฉันพาลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า มองเห็นหมู่บ้านของฉันเป็นหลังเล็กๆ สักครู่แม่สีก็พาฉันลงมาที่บ้าน พอดีกับที่แม่ฉันเรียกกินข้าว ครั้งที่สาม เมื่อเช้าวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ประมาณ หกโมงเช้า ฉันกำลังจะลุกจากที่นอนอยู่แล้ว แม่สีก็มาหาและพูดว่าไปเถอะ ท่านจับมือฉันแล้วก็พาลอยลิ่วๆอย่างรวดเร็วขึ้นไปบนท้องฟ้า คราวนี้ลอยสูงมาก จนเห็นตึกในเชียงใหม่หลังเล็กนิดเดียว และลอยไปเรื่อยๆจนถึงวัดท่าซุง ลอยอยู่เหนือวัดท่าซุงสักครู่ แม่สีก็พากลับบ้าน พอมาถึงบ้านฉัน มีเพื่อนชื่อยุ้ยยืนมองฉันอยู่ เขาบอกว่าตอนไปซื้อของเดินผ่านมา เห็นฉันลอยขึ้นแล้วหายไปเลย พอซื้อของเสร็จเดินกลับมา ก็เห็นฉันลอยลงมาจากฟ้า แวบเดียวยืนอยู่บนดินแล้ว เขาก็ไปเล่าให้คนอื่นๆฟัง มีผู้ใหญ่คนหนึ่งขอถ่ายรูปและให้ฉันลอยให้ดู แม่สีไม่อนุญาต ถึงแม้จะถ่ายไว้ก็จะไม่มีภาพออกมาให้เห็น และฉันก็ไม่กล้าลอยไปเองไกลๆ เพราะฉันกลัวและยังเรียนไม่จบบทเรียน แต่ถ้าลอยไปในระยะใกล้ๆก็ได้ ฉันลองจับมือของเด็กหญิงอัมพรลอยขึ้นจากพื้นสูงหนึ่งเมตร แล้วข้ามบ่อปลาที่บ้านเด็กหญิงอัมพรไปมาสองสามรอบ มีเพื่อนๆของฉันยืนดู ความจริงแล้วฉันเห็นคนหลายคนไปฝึกวิชากับหลวงปู่เหมือนกัน แต่ก็เรียนไม่จบ เพราะอ่านตำราไม่จำ บางคนก็อ่านผิดๆถูกๆเลยเรียนไม่จบ ส่วนเด็กหญิงสุมาลีปัญโยเล่าว่า ทดลองวิชาเหาะ ฉันเรียนอยู่ได้สิบห้าวันก็ผ่านวิชานี้ ฉันภูมิใจมาก นึกไม่ถึงว่าฉันผ่านมาได้อย่างไร ตัวเบามาก วันต่อมาหลวงปู่ให้เหาะระหว่างเขาหิมาลัยกับเขาไกรลาสได้สองเที่ยว แล้วฉันก็มาทดลองฝึกด้วยตัวดิบๆของฉันบนโลกมนุษย์ ฉันฝึกเหาะที่บ่อเลี้ยงปลาของชาวบ้าน เพราะเงียบดีและไม่มีคนเห็น ปรากฏว่าข้ามได้สบายมาก ต่อมาลองนึกดูว่าถ้าฉันขึ้นบ้านชั้นบนโดยไม่เดินขึ้นบันไดจะได้ไหม ฉันก็ยืนอยู่สักครู่ กำลังยกขาขึ้นหนึ่งก้าว แวบเดียวฉันก็ยืนอยู่บนชั้นบน ฉันนึกจะลงไปข้างล่าง พอก้าวขาปั๊บก็ลงมาอยู่ชั้นล่างอีก วันต่อมาเป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ประมาณ หกโมงเช้า ฉันตื่นนอนแล้วมานั่งตัดกระดาษเล่น หลวงปู่ปานมาชวนไปเที่ยว ฉันบอกว่าไปค่ะ ตัวฉันก็ลอยขึ้นในท่านั่งทะลุหลังคาบ้าน ขึ้นไปสูงมาก จนเห็นบ้านหลังนิดเดียว และเห็นเมืองเชียงใหม่หมดเลย ลอยไปพบกับเด็กหญิงพัชราภรณ์กับแม่ศรี จับมือกันอยู่บนอากาศ หลวงปู่ปานบอกว่าจะพาไปดูวัดท่าซุง แวบเดียวก็มาถึงเหนือวัดท่าซุง มองลงมาเห็นยอดวิหารลิบๆ ส่องแสงวับแวบวับแวบเต็มไปหมด แล้วหลวงปู่ก็พากลับ เกือบจะถึงบ้านอยู่แล้ว หลวงปู่พาฉันลงหลังคาบ้านใครไม่รู้ ฉันบอกหลวงปู่ว่านี่ไม่ใช่บ้านหนูค่ะ หลวงปู่ว่าอ้อลืมไป แล้วก็พาฉันลงมาที่บ้านตามเดิม ไปกลับประมาณ ห้าถึงหก นาที แม่ฉันถามว่าตะกี้แม่เรียกทำไมไม่ตอบ ฉันเงียบเพราะฉันไม่อยู่จะตอบได้ยังไง แม่จึงว่าต่อไปให้ตอบดังๆจะได้รู้ว่าอยู่ที่ไหน วันต่อมาหลวงปู่บอกฉันว่าให้ไปตรงโน้นนะ แล้วเหาะนำไปเห็นหลังไวๆ ระยะทางประมาณสิบกิโลเมตร ฉันก็เหาะตามไป เห็นหลวงปู่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้กวักมือให้ลง พอฉันลงปั๊บ หลวงปู่บอกว่าไปแล้วนะ ขอให้โชคดี ฉันตกใจหมด ตายละ ทิ้งเราอยู่คนเดียวหรือนี่ ไม่เห็นคนสักคน แล้วเราจะกลับบ้านยังไง ฉันจะร้องไห้อยู่แล้ว ก็ได้ยินเสียงแม่ศรีแว่วๆมาว่า ใช้สมาธิสิลูก ฉันได้สติก็นั่งหลับตา ทำสมาธิจนนิ่งแล้วนึกถึงบ้าน แป๊บเดียว ฉันก็ลอยกลับมาลงที่บ้านของฉันได้อย่างปลอดภัย